ขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ เราอยู่ใน NONY CH ฮะ เราจะมาทำฟาร์มกันนะฮะ นี่ก็เป็น part ที่2นะฮะ อ๋อผิดอีก เอาสักประมาณนี้ โอเค ไปตักน้ำนะฮะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะฮะ ไมค์มันเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ เสียงหลอน นี่ โอเคฮะ ไปทำไอ้นั่นน่ะ ปลูกข้าว โอเค ฟาร์มของเรา เอาดินไปอุด แถวนี้ไม่ค่อยมีทอสเลย แปะซะหน่อย ใกล้มืดแล้ว ต้องหากระดูกมาทำโบนนะฮะ ขยายอาณาเขต โอ้ กระต่าย โอ้ กระตุกจุง สักครู่นะ ไปปิดโปรแกรม ของกินเพียบ เราก็ต้อง ทำอะไรดี กดอันนี้กันดีกว่า โอเค หล่อเฟี้ยวฟ้าว300 <coughs> ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆ ตอนมืดทำไมผมถึงไม่นอนรู้ไหมฮะ ผมต้องการสเกลตัน ซอมบี้มาละ เอ๊ะ โอเค โอ้ขุดดอกไม้ดีกว่า โอ้ creeper นี่อ่ะ โอ้หมึก โอเค โอเค ขอกราบนะฮะ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ไปละ ไปละ